สำหรับต้นแม่นกะเกียมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นรายชื่อของเจ้าภาพที่ได้แจ้งรายชื่อมาทางวัดนาโบเฮาและแม่นกะเกียมไปให้เป็นที่เรียบร้อย หานพระวัดนาโบเฮาตกแต่งทั้งสองฝากเลย สำหรับสัพพทน อยู่เทิงอารามใหญ่หอแจกเฮาสัพพทนที่ได้แขนเงินใส่นี้ แม่นมีรายชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ที่ได้ร่วมโมทนา เจริญพรสบายดีพ่อไม่ออกทุกๆคนที่ได้เห็นคลิปนี้มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองเป็นมื้อตั้งกองบุญผ้าป่าสามัคคีและก็ฉลองกำแพงใหม่อยู่ที่วัดนาโบเฮา ก็คือหลายๆคนเห็นอยู่ทาง Facebook ในสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทางวัดเฮาได้แจ้งลงไปทาง Facebook ว่าวันที่ยี่สิบห้าหาวันที่ยี่สิบหกได้แม่นงานบุญผ้าป่าสามัคคีและก็ฉลองกำแพงใหม่ หนึ่งในนั้นก็แม่นอกตนญาติโยมหลายๆคนได้ร่วมกันโมทนาต้นผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้และรายชื่อผู้ใดที่ได้ร่วมโมทนาในแม่นครูบาจะได้พาเบิ่งในคลิปนี้เลยเด้อสำหรับเจ้าภาพท่านใดที่ได้ร่วมโมทนาอยู่ทาง Facebook ที่ได้ร่วมโมทนาผ่านทางบัญชีวัดและศรัทธาผู้ที่ได้ร่วมโมทนาเป็นเงินสดนั่นก็แม่นทางวัดนาโบได้กะเกียมต้นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าเป็นมื้อตั้งบุญศรัทธาญาติโยมผู้ใดอยากจะมาร่วมโมทนาก็สามารถมาร่วมโมทนาเลยในมื้อนี้เริ่มแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าจนไปฮอดกลางคืนและจำนวนต้นก็แม่นทะลุยอดการโมทนาไปฮอดหนึ่งร้อยปลายต้นแล้วและหานพระนี่ก็แม่นวัดนาโบเฮาได้ตกแต่งทั้งสองภาคเลยสำหรับมื้อใส่บาตรในมื้ออื่นและผู้ใดได้มาโมทนาในมื้อนี้และก็แม่นสามารถมาถ่ายรูปกับหานพระงามๆของวัดนาโบเฮาได้แม่นพระสงฆ์เฮาตกแต่งแล้วเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเจ้าศรัทธาต้นผ้าป่าต้นหนึ่งสามแสนกีบนี้บางท่านก็ได้อยู่ไกล บางท่านได้อยู่ต่างประเทศบางท่านได้อยู่ต่างแขวงบางท่านได้อยู่ต่างเมืองที่ได้ฝากมาโมทนานี้หรือบางท่านที่บ่สามารถมาร่วมแห่ผ้าป่าในมื้ออื่นใดแม่นทางพระสงฆ์เฮาเป็นคนจับต้นของศรัทธานั้นแห่อ้อมพุทธสิมมาให้แล้วก็อกตนญาติโยมแม่นเริ่มแห่ในมื้ออื่นนี้สำหรับการเป็นศรัทธางานผ้าป่าในครั้งนี้ก็แม่นผู้ใดที่เป็นเจ้าศรัทธาต้นก็แม่นทางวัดได้เกี่ยมต้นไว้ให้และติดรายชื่อไว้ให้และผู้ใดที่เป็นเจ้าภาพสัพพทนทางวัดก็ได้กะเกี่ยมสัพพทนหนีบเงินไว้ให้และก็ติดรายชื่อของเจ้าศรัทธาไว้ให้สำหรับผู้ใดที่ได้มาร่วมงานบุญผ้าป่าเฮาแล้วจุดถ่ายรูปนั่นก็แม่นบ่มีแต่หานพระอยู่ทางเทิงยังมีหานพระอยู่ทางลุ่มอีกให้อกตนญาติโยมได้มาถ่ายรูปในงานบุญผ้าป่าในครั้งนี้รายละเอียดงานบุญก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสองเป็นมื้อตั้งบุญและเป็นมื้อรับเครื่องโมทนา ตอนแลงสูตรมงคลตอนเช้ามื้ออื่นวันเสาร์ เจ็ดโมงศูนย์ศูนย์เริ่มใส่บาตรญาตินำและเวลาเก้าโมงแม่นเริ่มแห่ผ้าป่าสามัคคีขอเฮียงเชิญทุกๆคนมาร่วมกันแห่ผ้าป่าเด้อในมื้ออื่นและผู้ใดที่บ่ได้มาแม่นกดติดตามคลิปของครูบาไว้เลยจะได้อัปเดตคลิปให้อกตนญาติโยมได้เห็นจนจบงานบุญผ้าป่าอยู่ที่วัดนาโบในครั้งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้บุญนำกันหมดสุคนขอเจริญพร
สำหรับต้นแม่นกะเกียมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นรายชื่อของเจ้าภาพที่ได้แจ้งรายชื่อมาทางวัดนาโบเฮาและแม่นกะเกียมไปให้เป็นที่เรียบร้อย และแม่นเน็บชื่อเจ้าภาพใส่ต้นนั้นเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งว่าต้นนี้วัดเป็นผู้กะเกียมไว้ให้เลย จึงมีรูปแบบต้นที่คือเดียวเนาะเป็นสีสันงามเต็มแต่เงินแต่คำเด้ออยู่ทางสองฝากหอแจกวัดนาโบเฮาเต็มแต่เงินแต่คำและรายชื่อผู้ใดที่ติดอยู่ในนี้แม่นมาจับเอาเลยบาดหอดมือแห่นั้นหอดมือใส่บาตรในมืออื่น อันนี้เป็นศรัทธาแม่บุญโฮมจันมณีแม่ติ๋วคำประถาสามแสนกีบครอบครัวแม่เฒ่าหลงคำแสงสว่างครอบครัวแม่ออกเพชรมณีแสงสว่างครอบครัวแม่ออกวิไลพรแสงสว่างปัจจัยสามแสนกีบแล้วก็มีหลายๆท่านหลายๆคนเป็นเจ้าภาพต้นหนึ่งสามแสนกีบอันนี้เป็นภาคที่หนึ่งส่วนภาคที่สองมันอยู่ทางพุ้นรายชื่อจำนวนร้อยปลายต้นหรือร้อยปลายครอบครัว แล้วก็บางคนก็ได้ร่วมกันกับหลายๆครอบครัวเป็นเจ้าภาพต้นหนึ่งเราให้ได้บุญนำกันหมดสุคนสำหรับผู้ใดที่มีซองของวัดนาโบก็แม่นสามารถมาส่งซองในมื้อนี้เลยเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อตั้งบุญและก็เป็นมื้อรับเครื่องโมทนาจากอกตนญาติโยมและผู้ใดมาบ่ได้มื้อนี้ก็แม่นมาใส่บาตรมื้ออื่นมื้อวันเสาร์วันที่สิบหกมื้ออื่นนี่ตอนเช้าก็แม่นมาส่งเลยและผู้ใดที่บ่มีซองอยากจะร่วมโมทนาก็สามารถมาโมทนาอยู่ทางวัดนาโบเฮาได้เลยในมื้อนี้เริ่มรับการโมทนาจากอกตนญาติโยมเวลาเจ็ดโมงเช้าตลอดไปฮอดกลางคืนผู้ใดสะดวกยับสบายยามใดก็มาเนาะมาเอาบุญนำกันเด้อมาเฮ็ดบุญร่วมศาสตร์มาตักบาตรร่วมขันมากินข้าวร่วมพามากินปลาร่วมถ้วยอกตนญาติโยมหมดสุคนอันนี้เป็นรายชื่อเจ้าภาพอยู่ทางหน้านี้ผู้ใดเป็นเจ้าภาพต้นใดก็แม่นทางวัดกาเกียมและรายชื่อไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเจ้าของรายชื่อ ในงานแห่ผ้าป่าในมืออื่นนี้เจ้าของรายชื่อจะได้ร่วมโมทนาแล้ว อาจจะอยู่ต่างเมืองต่างแขวง หรือบ่มีเวลามาก็แม่นให้ทางพระสงฆ์และก็ออกตนญาติโยมที่มาร่วมโมที่ได้มาแห่ผ้าป่านี้ มาจับเอาตนของเจ้าภาพผู้ที่บ่ได้มานั้นแห่ให้เพิ่นเลยในมื้ออื่นนี้กะเกียมแล้วเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้บุญนำกันหมดสุคน